ການນຳເມືອງມື່ນເຄື່ອນໄຫວຕິດຕາມການເຝົ້າລະວັງສະພາບໄພນໍ້າຖ້ວມ ໃນຕອນເຊົ້າຂອງ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นี้ เมืองมื่นแขวงเวียงจันทน์เกิดมีฝนตกแฮงหลายชั่วโมงอย่างต่อเนื่องเฮ็ดให้น้ำหลายสายมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูง สะนั้นการนำเมืองมื่นนำโดยท่านคำภูแก้วดวงศรี ຮອງເລຂາພັກເມືອງ ຮັກສາການເຈົ້າເມືອງເມືອງມື່ນ ປະທານຄະນະກຳມະການຄວບຄຸມໄພພິບັດຂັ້ນເມືອງພ້ອມດ້ວຍຂະແໜງການກ່ຽວຂ້ອງເຊັ່ນ ຫ້ອງກາແດງ ຫ້ອງແຮງງານສະຫວັດດີການສັງຄົມເມືອງ ຫ້ອງການກະສິກຳແລະປ່າໄມ້ ແລະຫ້ອງການອື່ນ ຜູ້ຊີ້ນຳພ້ອມດ້ວຍທີມງານໄດ້ລົງເຄື່ອນໄຫວຕິດຕາມກວດກາສະພາບນ້ຳຖ້ວມເນື່ອງຈາກເຂດນີ້ເປັນເຂດທີ່ພື້ນທີ່ຕ່ຳຄື ບ້ານນອເພີນ ບ້ານນາປ່າໄຜ່ ບ້ານໂພນງາມ ໂດນໄຮ ໂພນສີວິໄລ ໂດນໄຮ ນ້ຳເລົ້າ ນາໝໍ້ ແລະບ້ານເມືອງມື່ນເປັນບ້ານຢູ່ລຽບຕາມແຄມນ້ຳ ປະກອບກັບຝົນຕົກຫຼາຍຊົ່ວໂມງຕິດຕໍ່ກັນເຮັດໃຫ້ລະດັບນ້ຳຫ້ວຍ ນ້ຳໜອງເພີ່ມຂຶ້ນຢ່າງໄວວາ ເຮັດໃຫ້ມີນ້ำຖ້ວມເຮືອນປະຊາຊົນ ໂຮງໝໍນ້ຳຖ້ວມຂົວ ດິນໄຮ່ ດິນນາ ສວນປູກໄມ້ອຸດສາຫະກຳບາງແຫ່ງນ້ຳຖ້ວມ ເສັ້ນທາງບາງຈຸດຖືກຕັດຂາດເຮັດໃຫ້ການສັນຈອນບ້ານຕໍ່ບ້ານຂອງປະຊາຊົນທີ່ຢູ່ເຂດນັ້ນພົບກັບຄວາມຫຍຸ້ງຍາກລຳບາກຫຼາຍສົມຄວນ ສະນັ້ນຈຶ່ງແຈ້ງໃຫ້ປະຊາຊົນທີ່ອາໄສຢູ່ລຽບຕາມແຄມນ້ຳເຂດທີ່ມີຄວາມສ່ຽງຈະຖືກຜົນກະທົບຈາກນ້ຳຖ້ວມໃຫ້ກະກຽມຍົກຍ້າຍສັດລ້ຽງແລະເຄື່ອງຂອງໄປໄວ້ໃນພື້ນທີ່ສູງແລະມີຄວາມປອດໄພພ້ອມໃຫ້ຕິດຕາມເຝົ້າລະວັງຕະຫຼອດ ยี่สิบสี่ ຊົ່ວໂມງ
ທະຫານຊ່ວຍປະຊาชนช่วย ไปเอาเหือแล้ว ทะเลและบ่แม่นนาแล้วนี่ น้ำท่วมพ่อแม่เอ้ย ประชาชนเลยเลาะเก็บกา ทางนนไห้ทางแยกสามแยกนนไห้ เอาเหือแล้ว
สุกต้อยแม่ตลองนี่สุกเดียมต้อยตลองเฮ้ยไก่
เฮ้ยยอมเธอ บังก็รู้ว่านี่ก็จึงอยู่เลย
เดี๋ยวมั่วแม่ต้อยตลองเฮ้นะไก่เอตลองเฮ้เด้เด้แกอยู่เดียวปิดไก่ดิดิเอ้หมูลุยก็จ้าบ่ต้อย
ไม่เอะมุตุ้มม่วงโตไอ้มากก้อนเลย
จังมั่ว
แต่ใบย่องไหม เดี๋ยวคุณยงเลย
ນໍ້າຖ້ວມເມືອງໝື່ນເດີ້
ทหารซอยประชาชนช่วย ไปเอาเหือแล้ว ทะเลและบ่แม่นนาแล้วนี่ น้ำท่วมพ่อแม่เอ้ย ประชาชนเลยเลาะเก็บกา ทางนนไห้ทางแยกสามแยกนนไห้ เอาเหือแล้ว
สุกต้อยแม่ตลองนี่สุกเดมต้อยตลองเฮไก
เฮ้ยยองเธอ บังก็รู้ว่านี่ก็จึงอยู่เลย
ยันโมเมมต้อยตลองเฮนะไกเอ ตลองเฮ
โอ้
เดเดกยูเปียปิดไกดีดีเอมรลุยก็จ้าบ่เดต้อย
ไม่เอะมุตุม่วงโตอิมักกอล
จังมั้
ทหารซอยประชาชนช่วย ไปเอาเหือแล้ว ทะเลและบ่แม่นนาแล้วนี่ น้ำท่วมพ่อแม่เอ้ย ประชาชนเลยเลาะเก็บกา ทางนนไห้ทางแยกสามแยกนนไห้ เอาเหือแล้ว
สุกต้อยแม่ตลองนี่สุกเดียมต้อยตลองเฮดิไก่
เฮ้ยยองเธอ บังก็รู้ว่านี่ก็จึงอยู่เลย
ยันโมเมมต้อยตลองเฮนะไก่เอ ตลองเฮ
โอ้
เดเดกยูเปียปิดไก่ดิดิ เอมรลุยก็จะบอกต้อย
ไม่เอะมุตุม่วงโตมักกอล
จังมั้
แต่ได้ยงไหม เดี๋ยวคุณยงเลย
ນໍ້າຖ້ວມເມືອງมื่ນເດີ້.